อ่ะสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Ferostear Channel พอดีวันนี้อ่ะ พอดีมีคนชอบถามผมมาว่าแบบ เออของชิ้นนี้จะราคาขึ้นไหม หรือน่าซื้อเก็บไหม คือบางคนจะเห็นเวลาผมสตรีมอ่ะจะมีคน เห็นผมพูดเกี่ยวกับการซื้อของตอนถูกแล้วขายขึ้นเยอะ แล้วอยากให้ทำคลิปแบบนี้บ้าง ซึ่ง การบอกรายการต่อไปนี้ก็จะเป็น จากแนวคิดของผมคนเดียวเท่านั้นนะ ก็ส่วนใครอยากจะลองทำตาม หรืออยากจะลองซื้อตามที่ผมคิดก็ได้ แต่ก็ไม่อยากให้ดองเยอะเท่าไหร่ ก็อยากให้แบบแค่พอประมาณ ต่อให้มันขาดทุนแล้วก็ยังเจ็บไม่เยอะนะ โดยตอนนี้ เรามีกิจกรรมสัตว์เลี้ยง ขอชูลงที่สัตว์เลี้ยงก่อนเลย สัตว์เลี้ยงอยู่ไหนวะ อ่ะ สัตว์เลี้ยง โดยสิ่งที่น่าเก็บนะ ก่อนอื่นไม่อยากให้ดองเยอะ เพราะว่าโอกาสขายได้อะมันมีแต่ว่ามันไม่ได้ขายออกบ่อย ก็คือสัตว์เลี้ยงไอเนี้ย พอจะเก็บได้ไออันเทนคิดเนี่ย ก็คือตอนนี้มันราคา สอง เอ็ม แปด ใช่ไหม เพราะว่ามันได้ขยะมา จากการสุ่มสัตว์เลี้ยงอ่ะ คนก็เลยเทขาย ซึ่งราคาปกติของมันนั้นอยู่ที่ ยี่สิบห้า เพชร อ่ะ เพชรไอเทมอยู่ที่ ยี่สิบห้า เพชร แล้วเดี๋ยวขอเป็น Safety Kit หนึ่งร้อย เพชรด้วยนะ อ่ะ อยู่ที่ ยี่สิบห้า เพชร ซึ่งก็จะประมาณ ยี่สิบห้า บาท ก็คือ เจ็ด สี่ ยี่ เจ็ด ประมาณ กว่าราคากว่ากิจกรรมหมด M คงอยู่ประมาณ สาม บาทใช่ไหม ก็ เจ็ด สี่ ยี่แปด ราคามันก็อาจจะขายได้ประมาณ แปด เอ็ม อาจจะขึ้นมาเนี่ย เราอาจจะซื้อตอน สองจุดแปด เงี้ย แต่ถ้าใครซื้อเมื่ออาทิตย์วันแรกๆ วันสองวันแรกที่กิจกรรมมันมา ทุกบางคนจะเห็นเลยว่าไอเนี้ย ไอเพื่อ ไอเทมพวกเนี้ยเหลือราคาแค่ M เดียวเอง ซึ่งตอนนี้มันก็ราคาขึ้นมาจากตอน หนึ่ง เอ็ม มาสองเท่าแล้ว ซึ่งเมื่อกิจกรรมหมดอะผมคิดว่ามันอาจจะไปขายได้อยู่ในราคาประมาณ ห้า เอ็ม นะครับ อันน่ะชิ้นเนี้ยนะ อาจจะไปอยู่ได้ที่ราคา ห้า เอ็ม แล้ว อีกอย่างหนึ่งต่อมา เอ่อ Safety Kit Safety Kit เนี่ยผมมองว่ามันน่าไอ้นี่กว่า น่าซื้อกว่าไอ้ที่รีสัตว์เลี้ยงเมื่อกี้ ด้วยความที่ตอนเนี้ย มัน สาม สาม เอ็ม สอง ก็เฉลี่ย เก้า บาท สิบ บาท ก็เท่ากับว่าปกติแล้วมัน ร้อย บาท ถ้าเราซื้อตอนเนี้ยไว้แล้วกิจกรรมมันหมดไปอ่ะ อีกหน่อยอ่ะ เราอาจจะเก็บไว้ขายได้ในราคา ยี่สิบ เอ็ม สิบสาม ต่อให้เราไม่ต้องถึง ยี่สิบ หรอก เราเก็บไว้ขายได้สัก สิบ กว่า M สิบห้า เอ็ม อะไรเงี้ย ถึงตอนนั้นนะมูลค่า M มันลดลงไป แต่ผมคิดว่าไอเทมชิ้นเนี้ย ราคามันสามารถเพิ่มได้มากกว่า จำนวนราคาเงิน M ที่ลด อ่ะ อันนี้อีกชิ้นหนึ่งนะ ต่อมาสัตว์เลี้ยง Anima Gem ถ้าใครอยากเก็บ ผมอยากให้เก็บ Max Rate ไว้ ถ้าใครอยากจะซื้อเก็บนะ Max Critical Rate อะแบบเนี้ย ก็หาราคาถูกๆ ประมาณ สามสิบห้า เอ็ม ช่วง สามสิบถึงสามสิบห้า เอ็ม อ่ะ เหมาะกำลังเก็บนะ ก็ไม่อยากให้เก็บเกิน ห้า ชิ้น ไม่อยากให้เก็บเกิน ห้า ชิ้น คือมันเป็นค่าที่ค่อนข้างหายากอยู่นะ อ่า max rate เนี่ย ก็คืออยากอยากเก็บสามารถเก็บได้แต่อย่าเก็บเยอะ เก็บเยอะไปเดี๋ยวมันก็จะมีคนเก็บแล้วมาขายเหมือนกัน ซึ่งทีนี้มันก็อาจจะราคาขึ้นช้าไปหน่อย เราก็แค่เก็บพอประมาณแล้วทนได้อีกสักหนึ่งเดือนสองเดือนคือเก็บใส่คลังลืมไปเลยอะ่ะ แล้วเราก็ค่อยออกมาขายอีกสักเดือนอีกเดือนครึ่งเดือนอ่ะ เราค่อยออกมาขาย มันก็น่าจะยังได้กำไร แต่ส่วนตัวในเรื่องของไอเทมสัตว์เลี้ยงผมคิดว่าเป็น safety kit น่าจะเหมาะกว่า แต่ก็ไม่ควรเกินสิบชิ้นนะ ไม่ควรเกินสิบชิ้น เพราะว่าก่อนมันจะขายออกอ่ะ พอราคาเริ่มสูงอ่ะ เวลาขายออกมันก็จะค่อนข้างช้า ต่อมา ที่หลายๆคนสงสัย ก็คือปีก costume ปีก Frozen ก็คือมันเป็น costume ที่สวยใช่ไหม เนี่ย Frozen Wing Frozen Wing ซึ่งถามว่าน่าเก็บไหม ผมบอกเลยว่ามันน่าเก็บ แต่ไม่อยากให้เก็บเกินสามชิ้น ไม่อยากให้เก็บเกินสามชิ้น แต่ราคาขึ้นไหม ผมว่ามันขึ้นแน่ๆ เพราะอย่างน้อยยังไงอะราคามันต่อให้มันเอามาขายในช็อปอะมันก็จะ สี่ร้อยห้าสิบ เพชรใช่ไหม เพราะฉะนั้นยังไงอะต่อไปราคา M ลดยังไงราคาปีก costume ปีก Frozen เนี่ย ต่อให้เอามาขายในช็อปอะเราก็ยังขายได้หลาย M อาจขายได้หลักร้อย M ซึ่งถามว่าน่าเก็บตอนไหน ตอนนี้ราคากำลังค่อยๆลงนะครับ จากวันจากสามวันสี่วันก่อน ราคาอยู่ช่วง แปดสิบ M ตอนนี้ถัดมาแล้ว ก็เหลือเริ่มเหลือประมาณ หกสิบ M หกสิบ กว่า M ซึ่งหลังจากที่ลงคลิปนี้ไปอ่ะ ยังไม่ต้องรีบซื้อก็ได้ครับ กิจกรรมยังไม่รีเหลืออีกหนึ่งอาทิตย์ มีระยะเวลาให้ราคาของอ่ะลงอีกประมาณสี่วัน เพราะผมไม่แน่ใจว่าหลังอัปเดตวันที่เจ็ดอ่ะ มันจะเอา Frozen Gear Wing อ่ะออกไปไหม แต่ถ้าตอนเนี้ยผมคิดว่ามันจะยังอยู่ไปอีก มีเวลาให้ราคาของอ่ะลงไปอีกสี่วัน ก็คิดว่าตอนเนี้ยต่ำสุดอยู่ที่ หกสิบสาม เอ็ม ผมคิดว่ามันอาจจะลงไปได้ถึง ห้าสิบ เอ็ม เราค่อยมาช้อนเก็บตอนนั้นก็ได้สัก สามสี่ อัน แล้วเก็บไว้สักเดือนที่กิจกรรมมันหายไปแล้ว ที่กล่องชิ้นนี้หายไปแล้ว เราอาจจะขายได้ราคาประมาณ ร้อย ร้อย เอ็ม แต่ไม่ใช่ว่าจะมีทุกคนซื้ออะไรประมาณนี้ แต่เวลาผ่านไปเรื่อยๆ ผมถึงไม่อยากให้เก็บเยอะ เพราะว่ามันก็ทยอยขายได้เรื่อยๆ เพราะว่ามันก็จะมีปีกคอสตูมปีกใหม่มาแทนที่ บางคนก็ซื้อแค่ของถูกก็พอ แต่บางคนอยากได้ความสวยเขาก็จะยอมเสียเงินนิดหนึ่ง ก็อาจจะดักได้สำหรับคนที่ชอบเล่นหลายๆตัว แล้วก็อยากมี costume ใส่ทุกตัว ก็เลยไม่อยากให้เก็บเยอะ แต่ก็สามารถเก็บได้เช่นกัน แต่ไม่อยากให้เกินสี่ชิ้น ต่อมาสิ่งที่จะมูลค่าเพิ่มเรื่อยๆ ก็คือใบออฟนะครับใบออฟ ซึ่งแนะนำจะเป็นทางใบออฟ costume นะครับ เพราะว่าการได้ออฟดีๆของมันค่อนข้างยาก ส่วนออฟมอเตอร์ไซค์นั้น มันเป็นช่วงจังหวะครับ มันเป็นช่วงจังหวะ แต่ถามว่าราคามันขึ้นไหน มันขึ้นตามมูลค่า M นะ ที่เนี่ยมันขึ้นมาจากตอนนั้นอ่ะ มัน M แล้วประมาณสี่บาท มันอยู่ ตีไปว่า สี่สิบ M สี่ สี่ ร้อยหกสิบ ตอนนี้ประมาณสามบาท อ๋อ ก็ขึ้นมาสองเท่าอยู่ ขึ้นมาสองเท่าอยู่ แต่ว่ามันอยู่ที่มันจะมีราคาช่วงหน้าเก็บ ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน ว่าราคาตอนนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม M อ่ะ น่าเก็บไหม แต่ถ้าเทียบกับถ้า หนึ่งร้อยยี่สิบสาม M หมดแล้วขึ้นมา หนึ่งร้อยแปดสิบ ผมคิดว่าก็อาจจะโอเคอยู่ แต่ผมไม่รู้ว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ M เนี่ยมันขายออกไหม ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่แน่ใจ แต่ต่อมาเป็นด้าน costume ละกัน ใบ costume ส่วนใหญ่ที่ผมคอยสังเกตจะเป็นใบ penetration นะครับ ซึ่งให้เราคอยเราต้องคอยดูจังหวะที่มันจะหมดเนี่ย อย่างเงี้ยมันลงมา สองร้อยสี่สิบ ใช่ไหม เดี๋ยวจังหวะถ้ามันหายอ่ะมันก็จะหายไปแล้วก็จะดีขึ้นมาอยู่ที่ สามร้อย แต่การจะเก็บใบ costume นั้นต้องเป็นคนที่มีเงินค่อนข้างเยอะ เพราะต้องเก็บทีอ่ะอย่างน้อยก็ต้องเก็บหลายใบอยู่อ่ะ ถ้าเก็บใบเดียวก็เราได้แต่รอเวลานะครับ เราได้แต่รอเวลา ซึ่งช่วง สองร้อยสี่สิบ ตอนนี้ ถ้าตอนนี้ที่เห็น costume มอไซค์ สองร้อยสี่สิบ แต่ของ costume ชุดกับ costume ปีกนะมันขึ้น สามร้อย บวกไปแล้ว ผมคิดว่ามีโอกาสเก็บได้นะครับใบ penetration ส่วนใบ crit damage ก็ถ้ามันลงมาสัก หนึ่งร้อยยี่สิบ ผมว่าน่าเก็บ ผมว่าน่าเก็บ ราคาน่ากำลังน่าจะเป็นช่วงลง เดี๋ยวจะมีจังหวะขาขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าของ costume มอไซค์กับ costume ปีกนั้นอ่ะ ถ้าไม่ใช่ penetration ไม่ใช่ skill M ก็จะเป็น crit damage ที่จะเป็นเกี่ยวกับด้าน damage นะ เพราะว่ามันจะมีแค่ เอช พี กับ Defense มันจะไม่มีเป็น Attack ธรรมดาเหมือน costume ชุด อ่า ต่อมา ไปที่อะไรดี Converter Converter ตอนนี้ Converter ปีกกับ เอ้ย ชุดกับมอไซค์อ่ะ ผมปล่อยไว้เฉยๆนะ ผมปล่อยไว้เฉยๆ ราคามันคงที่ แต่ส่วน Converter ปีกอ่ะ ราคามันก็จะเด้งขึ้นเด้งลงอยู่นะช่วงนี้ จากตอนนั้นมัน สิบห้า เอ็ม ตอนนี้ขึ้นมา สามสิบห้า แล้ว แต่ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีที่รี Converter ปีกนะ ใครเห็นจังหวะมันเหลือแบบมีคนแบบขายไม่ออกร้อนเงินอ่ะ กดลงมาเรื่อยๆเหลือช่วง ยี่สิบ เอ็ม อะไรเงี้ย ผมคิดว่าซื้อไว้ได้ แต่ซึ่งตัวผมอ่ะซื้อไว้ช่วง สิบแปด เอ็ม สิบเจ็ด เอ็ม ไว้เป็น สิบ ชิ้นแล้ว ก็ได้แต่รอ ได้แต่เก็บรอเลยทีเนี้ย เก็บรอที่รี Converter ปีกมา แล้วค่อยซื้อ แล้วค่อยเอามาขาย ซึ่งผมก็ได้ตั้งรอไว้ราคาสูงๆ ให้แบบพื้นฐานมันสูงไป เนี่ยช่วง เจ็ดสิบ เอ็ม อ่ะผมก็จะเป็นคนตั้งเอาไว้นะ ผมเป็นคนตั้งแพงๆเอาไว้ อันนี้ก็ผมก็ตั้งไว้ คือผมตั้งให้มันแพงๆไปงั้นแหละ ต่อมา มีอะไรอีก rune ตอนแรกอะ rune rune ตอนแรกผมเห็นว่า rune max critical rate อะราคามันดี แต่ตอนเนี้ยมีคนกดลงกลับมาแล้ว ตอนแรกมันเด้งเด้งไปสามร้อยใช่ไหม เด้งไปสองร้อยกว่า ก็ตอนนี้ก็ทำการแบบเหมือนคนที่ดองด้วยกันอะเหมือนรวมหัวกันดองอะก็เลยแบบพอเริ่มราคาสูงก็เริ่มมาเทขายกัน ก็กลายเป็นว่ามันกลับมาตกราคาปกติแล้ว ถ้าใครอยากซื้อใช้นะ ผมคิดว่าราคา เก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้า เอ็ม หรือประมาณช่วง เก้าสิบ เอ็ม อ่ะ เป็นจุดที่ซื้อได้นะ ซื้อได้นะ เพราะไม่งั้นบางครั้งอ่ะอาจจะโดนทำตลาดแล้วก็โดนเหมาไปอีก อาจจะหาจังหวะที่ได้ซื้อยาก แต่ rune อ่ะเป็นสิ่งที่ซื้อไปแล้วอ่ะจะขึ้นได้เป็นช่วงๆนะ แต่ยังไงโดยรวมแล้วมันจะค่อยๆลดลง ยกเว้น rune rare ๆจริงๆก็อย่างเช่น rune rune max critical rate นี่แหละ ที่ว่ามันค่อนข้าง drop ยาก ส่วน rune แอมนั้น ราคาไม่เคยขึ้นอีกเลย ตั้งแต่ลงไปแล้วไม่เคยขึ้นอีกเลย ต่อมามีอะไรอีกนะที่น่าซื้อ แต่ส่วนตัวส่วนส่วนตัวผมตอนนี้ผมมอง costume ปีก มอง costume ปีก เอ่อ อุ้ย Frozen Gear สี่สิบสี่ เอ็ม โอ้โห ไม่มีตัง ตังที่ตัวไม่มี เดี๋ยวต้องไปหาตังมาซื้อ โอ้โห ยังถูกเลยทุกคน โอเค แล้วก็ต่อมา costume costume มอไซค์ยังไม่ไม่เท่าไหร่นะ costume มอไซค์ ส่วน costume ชุดคริสต์มาสนั้น costume ชุดคริสต์มาส ตอนนี้ยี่สิบสี่ เอ็ม ผมคิดว่าซื้อไว้ได้นะ ซื้อไว้ได้ เดี๋ยวพอกิจกรรมซานต้าไม่มีอ่ะ มันก็จะไม่มีโอกาสที่จะมี costume คริสต์มาสแล้วนะ มันก็ต้องรอปีหน้าอะไรเงี้ย ก็อาจจะซื้อไว้สักสอง สองชุด สามชุดอะโอเค อย่าซื้อเยอะเกินไป วันนี้ก็ขอจบการแนะนำแบบเกี่ยวกับไอเทมที่น่าซื้อใน patch ในในกิจกรรมตอนนี้นะ ก็ส่วนตัวผมมองเป็นสัตว์เลี้ยงมากกว่า เป็นไอเทมเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง แล้วก็ costume ปีก ส่วนไบออฟนั้นต้องมีเงินเยอะๆหน่อย โอเค ก็ขอจบกันไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ